ครับ
ขออนุญาตค่ะ
โอเค
วันนี้วันนี้ค่ะได้เลิกบวงสรวงไปแล้วกับซีรีส์
จ้ะ ครับ ครับ
ยังไงบ้างคะตื่นเต้น
สบายดีร้อน
อากาศร้อน
ถาม
อ่ะ
เข้าใจ
เรื่องอะไร
ถามเรื่องซีรีส์ค่ะวันนี้ได้เลิก
อ๋อซีรีส์จะดีพี่ โอเคอืมเป็นความภูมิใจของทุกๆคนครับผมว่าการที่คอนเทนต์ไทยเอ่อ สามารถ joint venture หรือว่า co-pro กับต่างประเทศได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรภูมิใจนะครับในนามของวันสามสิบเอ็ดขอโทษเสียงไม่ค่อยดีวันนี้ เอ่อในนามของวันสามสิบเอ็ดเราคิดว่าการทำคอนเทนต์ไทยที่เป็น hyper local เนี่ยแล้วก็ to the world เนี่ยเป็นความพยายามที่เราทำมาตลอดนะครับเรื่องนี้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดนะครับความไทยต้องเดินทางไกลไปทั่วโลกให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับเอ่อ Decalcomania หรือทวินร่างฉันวิญญาณเธอก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับจากสิงคโปร์เองที่มา เอ่อ เจ วี Joint Venture แล้วก็ เอ่อ Co-production นะครับเอ่อเรื่องดีมากๆนะครับแล้วก็เอ่อเขียนนะครับจากเวอร์ชันเดิมที่เป็นภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยและปรับให้เป็นไทย Hyper Local Thai Taste โดยพี่เจี๊ยบวัฒนานะครับเอ่อถ่ายทอดโดยพี่ปอนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะได้เห็นว่านักแสดงที่นี่นะครับ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะว่าทุกคนมีบท ที่ดีมากๆในเชิงการแสดงไม่ว่าจะเป็นทางนี้หรือทางนี้นะครับก็ขอบคุณขอ ฝากไว้ด้วยครับเชิญ เชิญเอ่อ
เจอกับคุณธนิน
คุณธนินตอนนี้ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของซ่องนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับ
อ่า
เรียบร้อยไปตอนนี้เป็นแบบเจ้าของซ่องเร็วๆครับ
อ๋อ
ทำไมมึงรู้
ทำไมมันทำไม
เออมามาตั้งแถวใหม่มาตั้งแถวใหม่
เชิญเชิญ
มาตั้งแถวใหม่
เชิญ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 
แถวเดิมก็เรียบร้อยไปแล้วนะโดนสันติกินรวบไป
อืม
ใช่ไหมวันนี้มาตั้งแถวใหม่
อืม
ก็
พอเป็นซ่องแล้วตั้งแถวมันดูแปลกๆนะ
อ้าวทำไมอ่ะโอ้อันนี้ธุรกิจนี้นะเจริญรุ่งเรืองกว่านะทำไปเล่นไปนะคือ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าใครก็ตามใช่ไหมต้องใช้บริการของเรา
อืม
อืม
เอ่อซ่องเราเนี่ยเอาซ่องเอาซ่องจริง เอาเอาใหม่เอา
ไม้ไทย
สถานบันเทิงดีกว่าฮะ
เอาคำให้มันดีหน่อย สถานบันเทิงครบวงจร
อ๋อ อ๋อ
อ่าดูดีขึ้นไหม
ดูดีดูดีดูดู
ถ้าถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องใช้คำว่า entertainment complex มีครบวงจรทั้งแบบ นู่นนี่นะครบอะครบแบบที่ที่เราได้ยินกันนะนะ
ครับ
นะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งมีนี่
หนูเป็น
นี่
เป็น manager นะ
manager เหรอ
อ๋อเป็นเจอร์
ไม่ได้
หนู
มึงไม่
ทำงาน
หนูไม่ได้ทำงาน
ได้ใช้ ไม่ได้ทำงาน
หนูเป็นคนเฝ้าค่ะ
นี่รีบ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 บอกเลย
นี่
นี่นี่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำอะไรเพราะฉะนั้นนี่ทำอะไร
ตอนนี้ทำงาน รับจบค่ะรับจบ
รับจบใช่ไหมขนาดนี้แล้วเชื่อหรือยังว่า Entertainment Complex ของเราเนี่ย มันน่าสนใจขนาดไหน นอกจากนั้นนี่ ถ้าไม่สนใจผู้หญิงนะ
เออ
เรามีให้
เรามีผู้ชายด้วย
ผมรับงานนะครับรับงาน
เรามีผู้ชายด้วยไม่ธรรมดานะนี่นะ
ซื้อดื่มได้ ครับ ครับครับครับ
ผู้ชายทั้งรุ่นนี้และรุ่นโน้นอีก
ไม่พอนะคะ เรามีรุ่นนี้ด้วย
รุ่นนี้ก็ยินดีนะครับถ้ายังอยากใช้บริการอยู่
อ่า
เอาไหมกูพูดเท่านี้พอไหม เอาเอาเอามุกไป
อ่ะ part ขอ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 พูดกับ
อ่ะ
ก็ได้ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
พี่เดินออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับ Entertainment Complex
มันเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเป็นแนวไหนยังไงบ้างคะขอ
เอ่อเรื่องมันเป็นดราม่า มีผสมแอคชั่นเอ่อมีแฟนตาซีนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ยากพอเราอ่านบทแล้วอะตัวเนื้อหามันยากไหมคะ
เอ่อสำหรับผมอะมันยากผมไม่เคย ผมไม่ได้ถนัดทำแอคชั่นมาแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยก็มาเรียนมาเรียนรู้ในโปรเจกต์นี้นะครับก็แต่ก็โชคดีทีมงานดีอือฮึสิ่งนั้นมันก็ผ่านไปได้สะดวกครับ
มีอะไรกังวลเป็นพิเศษไหมคะ
อ่ากังกังวลแอคชั่นนี่แหละ
ห่วงตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ห่วงตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะแอคชั่นจะสนุกไหมแต่นั่นแหละครับ โชคดีที่ที่มีการผสมผสานทีมงานที่ดีครับ
อย่างพี่เจียวค่ะเห็นว่ามีการปรับ
ปรับบทนะคะ
เรามีการเพิ่มเติมหรืออะไร
เราเราปรับจากพล็อต original ค่อนข้างเยอะค่ะทั้งจากเอ่อจาก cast ที่เราได้มาแล้วก็จากคำแนะนำของพี่ป้อนนะคะ แต่ว่าทางนู้นก็เปิดกว้างมาก คือเราไอเดียอะไรไปก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์กัน แล้วก็เรื่องนี้มีทีมบทด้วยนะคะ จริงๆมีอีก สาม คนแต่วันนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ มีนัทกิฟแล้วก็มีวีนะคะ แล้วก็เมื่อเราได้ได้ cast มาแล้วอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือการปรับบทอย่างใหญ่หลวงอีกหนึ่งรอบเขย่าให้ตรงกับ cast ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นอ่าเข้มมุกดาพี่ชายแพทนะคะ แล้วก็คุณพ่อพี่เอกเนี่ยค่ะแล้วก็แล้วก็แล้วก็
ต้องมีคุณพ่อนะ
คุณพี่เอกเนี่ยค่ะ
เออพี่เอกก็พอแล้ว
ก็ในระหว่างทางมันเป็นการทำงานที่ไม่ได้หยุดเลย จนจนจนพี่หวอจะไปสิงคโปร์แล้วก็ยังนาทีสุดท้ายกันแบบสุดฤทธิ์สุดพลังก็ก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่ว่าทุกคนก็อย่างที่พี่หวอบอก ทุกคนเป็นทีมที่ดี
อย่างคำว่าทวินทำไมถึงใช้ยอหญิงขอนี้เป็นพิเศษอะไร
เหมือนเราจะ hint คำว่าวิญญาณนิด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 ทวิ
ทวิแปลว่าสอง
เป็นสองแล้วก็
อ่าวิญญาณก็คือตัวยอผู้หญิง
อ่ามันเหมือนมีการสวิชกันนิดนึง แต่ว่าเราว่าพล็อตไม่ได้เข้าใจยาก เพราะว่าคนไทยอ่ะจะเข้าใจเรื่องพล็อตสลับร่างอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าของเรามันมี add top เข้าไปเรื่องใด ๆ เพิ่มเติมต้องติดตามค่ะ
พอเป็น part ฝั่งฝั่งเราทำเนี้ยค่ะ จะมีเสน่ห์อะไรที่มันแฝงเข้าไปที่แบบ คนดูจะรู้แล้วอ๋อโอเคอันนี้คือคือของคนไทยทำ
คนไทยเราชิลค่ะ คนไทยเราเป็นคนร้ายได้ เราเราเลวร้ายได้เราเราเราทำได้ทุกอย่างแบบเราจะเป็นเจ้าของซ่องก็ได้ เราจะเป็นคนที่หักหลังก็ได้ เราจะเป็นใครก็ได้แต่ว่า
เน้นเหลือเกินนะ
ทางสิงคโปร์เขาจะมีข้อจำกัดในความเป็นมนุษย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเพราะฉะนั้นถามว่ารสชาติแบบไทยๆมันก็เลยแบบเต็มที่เพราะเราก็ไม่ค่อยสนเขา อันนี้ก็คือฝั่งคุณพ่อนี่เถียงสนุกเลยค่ะ กับทางนู้นเพื่อให้เรื่องเข้มข้นเถียงจนเจ็บคอ
วัฒนธรรมมันต่างกันอ่าฮะคือคนความเคยชินเอาแค่แค่สลับวิญญาณสำหรับเขามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเราดู เขาก็เอ๊ะ ทางวิทยาศาสตร์มันคืออะไรทำไมมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พล็อตมาจากเขานะ
ใช่
ทำไมต้องเข้มกับมุกดาคะ
อ่ะพี่บอกเลย
เอ่อทำไมต้องเข้มกับมุกเออ คือหนึ่งคือเขาเขาก็เขาเล่นด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ การ การที่เขามาอยู่บ้านใหม่ผมรู้สึกว่า คุณมีเพื่อนมาด้วยมันมันจะดีกว่านั่นคือข้อที่หนึ่งสองคือ ผมว่าความสามารถมันไม่ต้องเดากันอยู่แล้ว นะครับ ด้วยคาแรคเตอร์ character เนี่ยมัน มันเหมาะกับเขาได้หรืออันไหนไม่เหมาะเราปรับได้มันคือมันคือ tailor-made นะครับมันก็คุยกันถามว่าทำไมต้องเข้มหรือมุกดากับมุกดาก็ ก็เขาคือเข้มกับมุกดา
ก็คือตรงตาม
ใช่
เลย
ครับ
เข้มมุกดาค่ะ
ลงมาช่องวันค่ะ
ครั้งแรกหลังจาก ปิดไปนาน
ก็ เป็นผลงานแรกนะคะกับช่องวันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้เพราะว่ามุกรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยากมากแล้วก็ท้าทายความสามารถในหลายๆอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมุกก็รู้สึกว่าทีมงานทุกๆคนนักแสดงร่วมทุกๆคนคือแบบดีมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกับโปรเจกต์นี้มากๆค่ะก็เลยรู้สึกดีใจแล้วพยายามทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้ดีที่สุดสำหรับตัวมุกเองที่จะทำได้มากที่สุดค่ะ
เข้มเข้มค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
ช่องวัน
อ๋อใช่ใช่
โบมุกตอบ
ใช่ใช่ผมลืมเนื้อไปแล้วก็ก็เป็นการเป็นการเริ่มต้นใหม่แหละครับบ้านหลังใหม่เหมือนกับเข้าวงการใหม่อีกรอบหนึ่งเลยวิธีการทำงานก็ค่อนข้างที่แตกต่างที่นี่ก็จะค่อนข้างที่เปิดกว้างในเรื่องของอิสระทางความคิด แล้วก็พอได้ทำงานร่วมความโชคดีคือผมมากับมุก ที่มีมีอย่างที่พี่หวอบอกมีเพื่อนมาด้วยมันก็สบายใจกว่า แล้วพอได้ทำงานความเข้มข้นในการทำงานที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆซึ่งมันก็ตรงกับจริตที่ตัวเองอยากจะทำเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
จะได้เห็นอะไรใน part ของทั้งคู่นี้บ้าง
ของถ้าของตัวมุกมี part ใหม่ๆเยอะเยอะมากค่ะในในแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นในในละครก่อนหน้านี้หรือซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็ตาม character นี้จะจะไม่เคยเห็นหรือมุมมองใหม่ๆทางนี้พี่หวอก็ดึงออกมาใหม่ๆค่อนข้างเยอะให้เราได้เห็นเหมือนกันก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามค่ะ
ทุกอย่างครับใหม่ทุกอย่าง ใหม่ทุกอย่างเลยจริงๆเพราะว่าเพราะว่าพอพอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยในเรื่องของความดราม่าก็เข้มข้น ในเรื่องของแอคชั่นก็แตกต่าง แล้วก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่แตกต่างพอเป็นซีรีส์แปดตอนซึ่งเราผ่านสิบห้าตอนมาตลอดอะไรเงี้ยการความรวดเร็วความกระชับในการถ่ายทอดมันก็รวดเร็วกว่า ท้าทายขึ้นครับ ไม่รู้อะไรเลย มาเรียนรู้จากที่นี่หมายถึงว่า การทำงานใหม่ๆอ่ะการทำงานใหม่ๆมาเรียนรู้จากที่นี่ครับ
สนุกเนาะ
สนุกครับสนุกสนุกติดต่อมอด้วยนะครับ
ก็เหรอ
อ่ะมาพี่
พี่ชายค่ะ
ครับ
ก็ร่วมงานใน part ซีรีส์นะคะครั้งแรกของ
ใช่
ต้องถามต้องถามเรื่องภาษาอังกฤษเพราะเขาสิงคโปร์เขาพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเขาพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
ตายแล้วเจ็บคอเลยพี่ปอน
ครับก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาร่วมงานกับเป็นทางซีรีส์กับทางช่องวัน ก็คือจริงๆเอาเอาจริงก็คือค่อนข้างรู้วิธีการทำงานกันประมาณหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าความสนุกคืออันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้เป็นเอ่อ joint venture ระหว่างต่างประเทศด้วยกับทางสิงคโปร์ซึ่งแบบตอนแรกที่ไปครั้งแรกยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบจะยากไหมจะแบบมันแตกต่างจากที่บ้านเราหรือเปล่า แต่เขาน่ารักมากคือทางทีมของทางสิงคโปร์นี่คือเขาก็เปิดรับแบบอยากจะเรียนรู้วิธีการทำงานของเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอไปเจอกันปั๊บมันแบบทุกอย่างมันคลิกแล้วก็สนุกกันมากเลย คือไปถ่ายทำอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วก็ คือแบบเนี่ยกลับมาคือสนิทกันแล้ว แล้วก็แบบโหยหากันมากยังยังตั้งกรุ๊ปไลน์คุยกัน
แต่ชื่อชื่ออะไรมันมันมันบอกไม่ได้ใช่ใช่มีปีแอร์ครับปีแอร์
ซึ่งใช่นักแสดงของทางสิงคโปร์เขาก็แบบทุ่มเต็มที่เขาก็จัดชุดใหญ่มาให้มามา co กับเราเหมือนกัน คือนักแสดงก็คือตัวเบอร์ต้นๆของทางสิงคโปร์เขาก็มาร่วมงานกับเรา ซึ่งเราก็แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างกันสนุกมาก
เขาเคยเล่นหนังฮอลลีวูดนะเปียร์เนี่ย
ใช่เขา
เจแปนเนี่ย
ไปไปเปิดดูได้เลย Crazy Rich
Crazy อะไรนะ Rich Asian เออนั่นนั่นนั่น
ใช่ครับ คืออีกอีกคนหนึ่งที่เล่นเป็นคุณหมอชื่อเอมี่ก็คือก็เล่น Crazy Rich Asians เหมือนกันก็คือแบบเป็นเป็น production ก็คือใหญ่ของของทางสิงคโปร์ที่เอามามาร่วมกับทางไทยเราเนี่ยครับ
พี่แพท
สาว
มา
น้องสาวมาเร็ว
เอาเด็กๆมาเด็กๆทำงาน
ได้สิละ
ภาคเข้าเอ๊ะทำงาน
แบบมิวเล่นเป็นคนดีแน่นอน
รูปที่ปล่อยไปแค่ไม่ยิ้มค่ะ จริง ๆ หนูสองคนก็คือเป็นคนดีทั่วไป แค่ลืมยิ้ม
ดูจากสีชุดวันนี้
ดูจากสีชุดวันนี้แล้ว และทรงชุดแล้ว
ง่ายๆค่ะ ดีร้อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมตอนมึงเลือก cast ถูกต้องไหม
จะได้ไม่เหนื่อย
ตอนตอนแรกเสริมนิดได้ไหมตอนแรกบอกว่าให้ใครจะเล่นเป็นอีนี่บ้างบอกชื่อได้ไหมในเรื่องเนี่ยมันชื่อมัดหมี่เราบอกว่าไอ้เหี้ยกูไม่เรียกมัดหมี่ดีกว่ากูเรียกมันอีหมี่เนี่ยแหละอีหมี่แล้วบอกว่าใครเล่นเป็นอีหมี่วะบอกแพทเฮ้ยจะได้เหรอวะทำไมพี่แพทมึงสวยนะมึง
จบกันเท่านี้เลยนะคะ
ไม่
พักกันตรงนี้
แพทแม่งแบบดูดีนะมึงดูเป็นแบบเป็นสง่า
ไม่ผมผมมองเห็นความกากในตัวเขา
แล้วตอนนี้กูเชื่อแล้ว ตาแหลมมากนะมึง
น้องสาวเรา
โอเคโอเคเอาต่อต่อ
สองสาวค่ะเรื่องนี้ รับบทอะไรยังไง
อ๋อรับบทเป็นมัดหมี่ค่ะ น้องสาวค่ะ
รับบทเป็นแอลนะคะ ก็คือเป็นน้องสาวกันนั่นแหละทั้งในชีวิตจริงและในเรื่อง ใช่เป็น feel แบบว่า น้องรักใน
ปั้นมากับมือ
Entertainment Complex
ก็คือปั้นมากับมือใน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 ไหมไทย ปั้นตั้งแต่ดินตอนนี้เป็นดาวแล้วค่ะ
นี่แล้วเราเป็นอะไรตอนนี้
ยังเป็นดินอยู่ค่ะเขียนนิดหน่อย อ้าวยังไงอะหนู
โอเคโอเคไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ่ะถามถาม
ยากไหม
เราแพทว่าแพทว่าแพทสองคนอาจจะไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ว่าท่านอื่นๆก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ
บทเราเน้น joy
เน้น joy
เรา enjoy แบบคนอื่นเขาอาจจะเครียดกันมาเยอะละ พอมาดูบทเราสองคนปุ๊บอ๋อ happy อ่ะโอเคจะได้ไม่เครียดเกิน
ใช้พลังเยอะไหมคะเรื่องนี้
อุ้ยสบายค่ะสบายมาก
แต่สัมภาษณ์วันนี้แล้วไม่มีปัญหาค่ะ
สบายสบายค่ะ
ก็คือจะ
เสียงเป็นอะไรเสียงโอเคอืม
ก็คือจะเข้าคู่กันตลอด
ก็เลยก็ใช่ค่ะก็จะเข้าตลอด มีหมีมีแอลเสมอ
ตอนแรกเขาจะเปลี่ยนเป็นรักยมแล้ว แต่แรกดูว่าโปรเจกต์ไป international ไม่มีใครเข้าใจ
เดี๋ยวฝรั่งงงฝรั่งงงรักยม what is รักยมอะไรอย่างงี้
แสดงว่าก็ขาดสองคนนี้ไม่ได้มันอาจจะเป็นตัวที่เออ
ใช่
สร้างสีสัน
คิดว่านะคะคิดว่าถ้าเขาไม่ตัดออก
จริงๆไม่ได้แค่สีสันครับเพราะว่าเอ่อที่ที่ใช้แพทเพราะว่าตัวละครเล่นยาก
ค่อยยังชั่ว
ตัวละครเล่นยากคือต้องเล่นดูไม่มีอะไรแต่จริงๆอย่างเหี้ยโทษโทษโทษเล่นดูไม่มีอะไรแต่จริงๆต้องมีอะไร มันไม่ได้เล่นง่ายนะที่แบบ
เดี๋ยวหนูแกล้งสลับสลับตัวก่อนสลับตัว
เล่นให้ไม่มีอะไรแต่จริงมีอะไรเพราะตอนท้ายนี่เออไม่ไม่ spoil ตอนท้าย
ตกลงตกลงไอซีรีส์นี้มันเป็นความกดดันของ showrunner เปล่าวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ดีครับดีครับ
ต้องค่ะขออนุญาตถามเรื่องนี้ใช้ทุนอ่ะทุนเยอะไหมคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ต่างประเทศด้วย
อ๋อก็ก็เยอะครับ เพราะว่าเอ่อมันต้องเอ่อใช้ทุนเยอะเพราะว่าถ่ายที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ การไปถ่ายที่สิงคโปร์แน่นอน cost มัน double หรือ triple ด้วยซ้ำพอค่าเอ่อเวลาเอ่อเอ่อเอ่ออุปกรณ์ต่างๆ นานาของเขา แล้วก็ค่ากินค่าอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าเอ่อดีที่เราได้ร่วมทุนกับเขา มันก็เลยแชร์กันได้ แต่ได้ความรวมแล้วเนี่ยก็ใช้ทุนมากกว่าที่เคยทำทั้งหมดที่ผ่านมาครับ
แค่แปดตอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่าแปดตอนก็เหนื่อยนะครับ แปดตอนก็เหนื่อยครับ มีแอคชั่นด้วย มีสวิชด้วย มีแฟนตาซีด้วย แล้วก็มีดราม่าด้วย พูดภาษาอังกฤษด้วยโอ้
แล้วเรื่องนี้จะแบบมีไปฉายที่สิงคโปร์ไหมคะ
เพราะมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเอ่อเราฉายที่ไทยนะครับ ไทย Kingdom แล้วก็ ส่วนทางสิงคโปร์ฉายที่ Chinese speaking แล้วก็ไป rest of the world อีกอีกรอบนะครับนั่นนั่นคือ projection ที่ทำด้วยกัน ว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องนี้มัน travel มากที่สุด คืออย่างที่บอกครับทุกๆครั้งที่เราคิดคอนเทนต์เราคิดจากความเป็นไทยเราก่อนนะครับ ความบ้านเด็กกำพร้ามีซ่อง มีผู้หญิง มีคนไทยแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็เอ่อเราจะสเกลสิ่งนี้ไปที่ international ได้ยังไงนะครับ คือคอนเทนต์ไทยมันต้อง travel ได้ ในวิธีคิดใหม่เนี่ยมันมัน domestic อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องพูดกับชาวโลกด้วย ว่าคุณจะพูดเรื่อง humanity ของมนุษย์ทั่วโลกยังไง เพราะตอนนี้โลกเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆ เราก็ต้องพูดกับคนทั้งโลกเพียงแต่ว่าเราพูดภาษาไทยและเป็นคนไทยก็คือคอนเทนต์ไทยนักแสดงไทย คนไทย คนทำทุกคนต้องมีที่ยืนบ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 น ไอ พี โลก นั่นคือสิ่งที่เราอยากเป็น
จะได้ดูกัน
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เอ่อน่าจะเดือน November ครับเอ่อพฤศจิกา หรือธันวา
November
November พฤศจิกาค่ะพฤศจิกา
ประมาณ
ไม่ไม่ November กับ December แถวๆเนี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูว่าเอ่อเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยการตัดต่อเนี่ยต้องไปตัดต่อ finish ที่สิงคโปร์เป็นระบบแบบ Atmos โอ้โหใหญ่โตมโหฬารล้านเจ็ดนั่งดูแล้วก็อืมก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ในเชิง post production
แต่ว่ามันก็มีซับแปลอะไรไหมคะพี่หรือว่ายังไงถ้าไปสิงคโปร์อะไรเงี้ย
เอ่อยังไงนะครับ
มีการ แบบพากย์เสียงอะไร
เสียงหรือยังไงอะ
อ๋อ no no เป็นซับไตเติลหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ทุกคนชินกับการอ่านซับไตเติลหลังจากโควิด global audience ถูก train ในการอ่านซับไตเติลทั่วโลก เพราะคุณอยู่บ้านคุณก็ต้องดูคอนเทนต์ American citizen ที่ไม่ชอบอ่านซับซับไตเติลทุกวันนี้ก็อ่านซับไตเติล Korean series ที่โด่งดังก็มาจากช่วงโควิด ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์ที่ไหน ขอให้มันเข้าใจมนุษย์ปัจจุบันขนาด แต่คุณพูดภาษาไม่เหมือนเขา ไม่ได้หมายความว่าความเป็นมนุษย์มันต่างกันนะครับ โอ้โหลอง
สุดท้ายเอาฝากฝากหน่อย
อย่าลืมอย่าลืมใส่เพลงซับขึ้นมา
orchestration นะ
ใช่
แอมบูแอมบูแอมบู
ฝากฝากพี่ๆนะคะใส่ขึ้นกันเยอะ
ฝากใครจะฝากใครจะฝาก
ใครฝาก
มุกฝากมุกเหรอ
ควรเอาช่วยกันเร็วเร็ว
เรื่องนี้มันยาก
เราพูดพร้อมกันไหมแบบฝากฝากฝาก
ทีมแกเนี่ย
อะไรใหม่ๆฝากด้วยนะครับ
ค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทวิญ Decalcomania นะคะ ก็นักแสดงทุกๆคนตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาอย่างเต็มที่มากๆก็ยังไงฝากทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ทวิญค่ะ
ฝากด้วยครับ
โอเคข
ขอบคุณค่ะ